สวัสดีครับเพื่อนๆก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องไม้ใบในหมงนะครับ อี พี นี้นะครับผมจะมาทำการแยกหน่อนะครับ แล้วก็รื้อดูไข่ของหูช้างด่างเหลืองต้นนี้ของผมเลยนะครับ ก็ในขั้นตอนแรกนะครับ ในส่วนของการ รื้อนะครับ จะใช้อุปกรณ์ ก็คือมีมีด แล้วก็มีถังใส่น้ำยาเร่งรากกับไตรโคเดอร์มานะครับ แล้วก็มีถุงไว้ใส่ไข่ โดยส่วนแรก มันจะแบ่งออกเป็นสองส่วนนะครับ ส่วนแรกคือรื้อนะครับ ส่วนส่วนที่สองในส่วนของปลูกเดี๋ยวผมจะบอกอีกทีนะครับ ว่าใช้อะไรบ้าง โอเคครับ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ ตื่นเต้นมากครับ มาลุ้นกันว่าจะได้ไข่กี่ใบ มีมี มีสแลนสีดำ ตอนนั้นเอาไว้ช่วยเรื่อง ดินครับสแลนสีดำนี้ ค่อยๆรื้อนะครับ เราขุดหน่อก่อนเลยดีกว่า ก็ เวลาทำก็ต้องระวังนะครับ พยายาม เขาเรียกอะไรอะ พยายามรักษารากเขาไว้เยอะที่สุดนะครับ เพราะว่าเวลาเรานำเขาไปปลูก เราจะได้ไม่ต้อง ให้เขาสร้างรากใหม่เนาะ เก็บไข่ก่อนเลยดีกว่า <laughs> เหมือนคนถ่ายจะตื่นเต้นกับไข่อะ อืม ไม่ถนัดเลย ดินแข็งมาก ก็หูช้างนะครับเขาจะมีลักษณะ หน่อที่ชิดลำต้นนะครับ เวลาตัดก็ ต้องคอยระวังนะครับ เดี๋ยวผมตัดไปตอนที่ผมรื้อแล้วพร้อมตัดเลยดีกว่า จะได้ไม่เสียเวลาด้วยนะเพื่อนๆจะได้เห็นกันไวๆ ตอนนี้รากมันเยอะมากเลยอ่ะ ก็หูช้างนะครับ และต้นเขาจะชิดมากเลยนะครับ เราต้อง ค่อยๆแหวกหา หาลำต้นเขาให้ดีครับ ว่าอยู่ที่ไหน มันแบบชิดมากอ่ะ โอเคครับ หลังจากที่เรารื้อวัสดุปลูกออกแล้วนะครับ แล้วก็ อันนี้ครับก็ช่วยให้เรา ล้างรากได้ง่ายนะครับ ก็คือน้ำนะครับ ก็เรามาแยกหน่อกันเลยนะครับ โดยการแยกหน่อหูช้างจะจะต้องระวังนะครับ เนื่องจากหน่อเขาติดลำต้นนะครับ แล้วก็รากเขาจะเยอะมากอย่างที่เห็นเลยครับในภาพ ก็คือเราต้องค่อยๆดูไปครับ ค่อยๆดูหาหาต้นแหวกรากหาต้นค่อยเจอว่าต้นเขาอยู่ตรงไหนกันแน่นะครับ ค่อยแหวกไปเรื่อยๆใจเย็นๆนะครับ ก็ถ้าระหว่างแหวกไปเจอไข่ก็เก็บเก็บไข่ เก็บไข่ไว้นะครับ นี่ครับ ถ้าเป็นไข่เขา แล้วก็แหวกราก ซึ่งอาจจะต้องใช้เวลาหน่อยนะครับเพื่อนๆ แหวกแหวกแหวก อืม โอเคครับ อ่า เดี๋ยวผมจะตัดหน่อนี้นะครับ ก็คือหาส่วนที่ชิด ชิดลำต้นที่สุดนะครับ แล้วก็ตัดเข้าไปเลยครับ ค่อยตัดนะครับ นี่ให้ดู แล้วก็ตัดเสร็จแล้วก็ค่อยๆดึงออกมานะครับ อันนี้หน่อมันจะเยอะมากเลยครับ ดึงออกมารากขาดไม่เป็นไรนะครับ แต่ว่าให้ให้เขาพยายามให้รากเขาติดมาให้เยอะที่สุดนะครับ เนี่ยครับ อ่า ถ้าอย่างนี้ก็มีโอกาสรอดสูงนะครับ โอเค เนี่ยพอเราแช่ยาเร่งรากอะไรเสร็จแล้วเดี๋ยวพอเราทำเสร็จ ทั้งหมดแล้วเราก็ค่อยไปทาปูนแดงนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะแยกดูให้เห็นอีกสักหน่อหนึ่งแล้วกันนะครับ โอ้โห แน่นมากเลยอะ หน่อนี้แล้วกัน โอ้ยรากหัก นี่ครับแหวก ระหว่างแหวกเจอไข่ก็เก็บไว้ครับ อืม อืม อันนี้หน่อกำลังจะแทงใหม่เหรอ เดี๋ยวนะ เฮ้ยมันจะเจอแล้ว นี่ครับรากขาดก็ไม่เป็นไรนะครับ นิดหน่อยหน่อย แหวกดู โอเคครับเพื่อนๆเผื่อจะเจอแล้วครับ อันนี้เวลาตัดเราก็ต้องคอยระวังนะครับ ว่าไม่ให้โดนเห็นไหมเพื่อนมันจะมีหน่อเนี่ย หน่ออ่อนของเขาอะไรอย่างเงี้ยครับเนี่ยครับหน่อที่เขาจะแตกใหม่ก็ต้องระวังจุดจุดนี้ด้วยนะครับ นี่ครับตัดให้ชิดลำต้นที่สุดนะครับ ก็ดึงออกมา นะครับ ดึงออกมาให้มีรากติดเยอะที่สุดนะครับ ได้ประมาณนี้อย่างนี้ก็ฟื้นไวมากครับถ้ารากติดเยอะอย่างนี้ ก็แช่ยาเร่งรากไว้ โอเคครับเดี๋ยวผมตัดไป ตอนที่แยกทั้งหมด แล้วเลยเนาะเดี๋ยวผมจะก็ก็จะสรุปว่าได้ทั้งหมดกี่หน่อแล้วก็ได้ไข่กี่ใบแต่อย่างที่บอกนะครับข้อควรระวังก็คือค่อยค่อยทำค่อยๆรื้อไปครับระวัง ไปโดนหน่อเพื่อนเวลาตัดแล้วก็เวลาตัดตัดให้ชิดลำต้นมากที่สุดนะครับให้ต้นเขามีรากติดมานะครับอย่างน้อยเวลาเราตัดถ้าไม่มี ถ้ามีรากติดก็จะมีโอกาสรอดสูงขึ้นเรื่อยๆเลยครับตามรากที่เราตัดติดมา โอ้ยครับเดี๋ยวเดี๋ยวข้ามไปตอนที่แยกหมดแล้วเลยนะครับโอเคครับเพื่อนก็หลังจากที่เรา ทำการแยกหน่อเสร็จนะครับแล้วก็ ไข่ของเขาเสร็จนะครับ ก็ขั้นตอนต่อไปนะครับก็ เป็นการทาปูนแดงนะครับ ก็เราจะทาปูนแดงที่ แผลของ หน่อนะครับหลังจากที่เราแช่น้ำยาเร่งรากบดไดโคเดอร์มาแล้วเราก็จะทาปูนแดง แล้วก็ผึ่งเขาให้แห้งนะครับทั้งหน่อที่เราแยกมาแล้วก็ทั้ง ลำต้นของเขานะครับแผลที่ลำต้นเขานะครับทั้งสองที่เลย แล้วก็ เดี๋ยวหลังจากทาปูนแดงทาปูนแดงแห้งเสร็จแล้วเดี๋ยวผมก็จะไป ปลูกต่อนะครับ นำไปชำต่อ โอเคครับมาเริ่มกันเลยครับเดี๋ยวผมจะ สาธิตการทาปูนแดงให้ดู ปูนแดงก็เหมือนเดิมครับปูนทั่วไปปูนแดงทั่วไปเลยครับ นี่ครับ นี่ครับเราก็ทาที่แผลเขา ทา ปึ๊บ แล้วก็ วาง ก็เช่นเดิมครับ ก็พยายามระวังเขารากเขาครับ อาจจะมีหักบ้างอะไรบ้างปกติครับ แต่ก็เราก็พยายามรักษาเขาให้มีไว้มากที่สุด นี่ครับทา ผึ่งไว้ประมาณ ไม่เกินครึ่งชั่วโมงก็แห้งแล้วครับ ถ้าอากาศปกติไม่ชื้น ไม่เกินครึ่งชั่วโมงครับ เออ นะครับ ทาปูนแดง เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่ปลูกเสร็จแล้วอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะบอกว่าผมใช้วัสดุปลูกอะไรบ้างยังไงนะครับ โอเคครับ หลังจากที่เราผึ่ง หน่อที่ทาปูนแดงจนแห้งแล้วนะครับ มาถึงเราก็จะมาปลูก ปลูกกันนะครับ โดยวัสดุปลูกวัสดุปลูกที่ผมใช้นะครับ จะมี หน้าดินหนึ่งส่วน หินภูเขาไฟนะครับ หนึ่งส่วน หินภูเขาไฟนะเบอร์ศูนย์สองนะครับหนึ่งส่วน แล้วก็เพอร์ไลท์หนึ่งส่วน แล้วก็กาบมะพร้าวสับใหญ่หนึ่งส่วนนะครับ แล้วก็จะมีกาบมะพร้าวสับใหญ่ไว้รองก้นอีกนิดหน่อยนะครับ เพื่อให้เขาระบายน้ำได้ดีนะครับ โอเคเรามาเริ่มปลูกกันเลยนะครับ นี่ผมจะสาธิตให้ดูครับ ก็ แล้วแต่จริงๆมันสามารถปรับใช้ได้หลายอย่างนะครับ ไม่จำเป็นต้องใช้วัสดุปลูกแบบนี้ก็ได้นะครับ ใช้กาบมะพร้าวสับเล็กล้วนก็ได้นะครับ ถ้าต้นยังเล็กอยู่ ก็สามารถปรับใช้ได้ เอาวัสดุปลูกที่เราหาได้สะดวกใกล้บ้านเลยครับ นี่ครับก็ประมาณนี้ พยายามขดรากลงไปอย่าให้หัก งั้นก็ใส่ดินลงไป นี่ครับ ถ้าลึกไปก็ดึงขึ้นมาหน่อยหนึ่ง จากนั้นก็ ใส่ดิน สำคัญตอนนี้ครับ ตอนที่กดต้นนะครับ ก็คือเราพยายามกดเขาให้แน่นนะครับ ไม่ให้เขาคลอนนะครับ ก็จะทำให้ รากเขาออกออกใหม่ไวนะครับ เนี่ยครับ พยายามกดให้แน่นอย่าให้คลอนนะครับ โอเค มาต้นต่อไปกันเลย โอเค หรือว่าจะลองไปก่อนแบบนี้ก็ได้นะครับ ลองครึ่งหนึ่งแล้วแต่เลยครับ แล้วค่อยๆเอาต้นวาง ก็ ใส่ดินลงไป มันก็กด อันนี้ครับ โอเคครับ เดี๋ยวข้ามไปดูตอนที่ปลูกเสร็จเลยนะครับ ว่าจะออกมาเป็นยังไง ทั้งต้นเล็กและต้นใหญ่เลยนะครับ จะใช้วัสดุปลูกเดียวกันเหมือนเหมือนเหมือนกันหมดเลย ก็ถ้าเป็นต้นใหญ่ก็จะรองด้วย อาจจะรองด้วยหินก่อนนะครับ เพื่อว่ากันเวลาลมพัดเนาะเขาปลูกในตะกร้า รองด้วยหินเสร็จแล้วก็รองด้วยกาบมะพร้าวสับนะครับ ก็ประมาณหนึ่ง หนึ่งส่วนจากสี่ส่วนของความสูงกระถางเขานะครับ โอเคครับ เดี๋ยวข้ามไปดูตอนที่ปลูกเสร็จกันเลยนะครับ โอเคครับ ก็จากที่ขั้นตอนที่แล้วที่เราปลูกนะครับ เออผมไม่แน่ใจว่าผมพูดไปยังนะครับ ก็คือเรื่องการตัดใบเพื่อลดการคายน้ำนะครับ เนื่องจากว่าตอนที่เรารื้อวัสดุปลูกเขานะครับทำให้รากเขาเสียหายหรือขาดนะครับ ส่งผลให้ใบกับจำนวนรากเขานะครับ มันเขาเรียกว่าอะไรอะ เหมือนใบเยอะแต่รากน้อยอะรากมันดูดราก เอ้ยรากมันดูดน้ำไม่ทันให้ใบ สุดท้ายแล้วเขาต้องทิ้งใบอยู่ดีครับ เราก็ช่วยเขาเลยดีกว่า คือ ตัดไว้นะครับ อันนี้ผมตัดไว้เหลือสองใบแล้วก็ใบอ่อนใบใหม่ใบหนึ่งนะครับ ก็หลังจากปลูกเสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะรดด้วย รดด้วยน้ำยาเร่งรากผสมไตรโคเดอร์มาอีกรอบนึงนะครับ ทั้งต้นนี้ ทั้งต้นที่ชำในโรงเรือนนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมพาไปดู แล้วก็ไข่ด้วยครับ จะรดเหมือนกันเลยครับ ก็คือเนี่ยครับถังห้าลิตรผมก็ใส่ไปไตรโคเดอร์มาสิบซีซีกับ น้ำยาเร่งราก บี หนึ่ง สิบซีซีครับ แล้วก็รดให้ชุ่มเลยนะครับ ย้ำนะครับ ต้องรดให้ชุ่มนะครับ เพราะเป็นดินใหม่นะครับ เป็นดินใหม่เราต้องรดให้ชุ่มนะครับ ไม่ต้องกลัวเปลืองนะครับ รดไปเรื่อยๆให้มันค่อยๆซึมไป โอเคครับ แล้วเดี๋ยวผมจะพาไปดูต้นที่อยู่ในโรงเรือนนะครับ ว่าเป็นยังไง นี่ก็มาดูเป็นส่วนหน่อที่ตัดนะครับ ก็เช่นเคยครับ ก็คือรดเหมือนกับต้นข้างนอกก็คือรดด้วย น้ำยาเร่งรากผสมไตรโคเดอร์มานะครับ ก็ค่อยๆลดช้าๆนะครับ ให้มั่นใจว่าวัสดุปลูกเขาชื้นนะครับ เพราะว่าในวัสดุปลูกใหม่นะครับ มันจะแห้งนะครับ ถ้าเราลดเร็วแรง น้ำมันก็จะผ่านไปเลยยังไม่ซึมไม่ดีนะครับ อันนี้ผมก็ลดทั้งต้นเลยครับ ลดทั้งต้นทั้งใบด้วยนะครับ แล้วก็ผมวางไว้ในส่วนที่ร่มที่สุด ในสแลนนะครับ อันนี้เป็นสแลน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ผมก็วางไว้ใน ส่วนที่ร่มสุด ของสแลนนะครับ ไม่ได้อบนะครับ ก็เดี๋ยวต่อไปไปดูไข่กันต่อเลยครับ ตามมาครับ นี่ครับ นี่ก็เป็นถาดที่เพาะไข่นะครับ ก็ ใช้เหมือนกันเลยครับ ก็คือหินภูเขาไฟเพอร์ไลท์กับมะพร้าวสับแล้วก็หน้าดินหนึ่งส่วน เนี่ยครับ ก็จะเอาน้ำที่แช่ไตรโคเดอร์มาตอนแรกครับ มาราด มาราดรดแล้วครับ แล้วก็รดด้วยน้ำ ที่ผสมด้วยน้ำยาเร่งรากก็ไตรโคเดอร์มาอีกทีนะครับ ไข่นี่ก็วางไว้ในปกติเลยครับ วางไว้ได้ทุกที่เลยครับเขาเขาไม่เหมือนต้นนู้นเนาะต้นนู้นเขายังมีใบอยู่ยังต้อง คายน้ำนะครับ เลยต้องวางไว้ส่วนที่ร่มที่สุดเพราะผมไม่ได้อบนะครับ ส่วนตัวผมไม่ค่อยชอบอบบอนนะครับ เรียกว่า ไม่แนะนำดีกว่าครับ เอ้ย ไม่ได้ไม่แนะนำคือผมไม่เคยอบ ผมเลยไม่แนะนำให้อบ เออประมาณนั้นคือผมไม่ได้อบนะครับ ผมเลยไม่กล้าแนะนำ ส่วนตัวผมจะใช้วิธีนี้นะครับ ก็โอเคดีก็รอดนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ยาวเลยเนาะ ก็คลิปนี้ก็ถ้าใครสงสัยหรือมีคำถามอะไรก็ทักเข้ามาสอบถามได้ใน Facebook Fanpage ไม้ใบในหมงนะครับ หรือว่าใน Instagram ก็ได้เหมือนกันนะครับ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ก็ไม่มีอะไรครับ ก็ขอให้เพื่อนๆมีความสุขกับการปลูกต้นไม้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย